น้ำท่วมหนักพี่น้องที่สปปลาวเนาะโดนพายุบัวลอยนะครับพี่น้องที่ถล่มน้ำท่วมบ้านเรือนของประชาชนคนลาวเนี่ยถือว่าบางหมู่บ้านมิดนะพี่น้องจมบาดาลเลยบยศขึ้นให้ดูเนาะแต่สิ่งที่บยศจะมาพูดในวันนี้คือความมีน้ำใจและก็คนไทยนะพี่น้องที่ส่งกำลังใจไปช่วยเหลือเนาะทางฝั่งสปปลาวที่เป็นกำลังแรงใจเนาะเดี๋ยวบยศจะอ่านให้ดูนะพี่น้องเอาใจช่วยพี่น้องลาวขอให้ปลอดภัยนะพี่น้องคอมเมนต์นี้คอมเมนต์ต่อมาพี่น้องกำลังใจให้กิจการพี่น้องเมืองเฟืองประเทศลาวผ่านวิกฤตไปนี้เร็วๆนะครับนะแล้วก็คอมเมนต์ที่สามนะครับพี่น้องก็ขอให้ทุกชีวิตปลอดภัยด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวลาวปลอดภัยค่ะคือทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะผมจะไล่อ่านให้ดูนะคือส่วนมากก็จะเป็นการส่งกำลังใจเนาะในการที่ตอนนี้เราเองนะครับพี่น้องก็มีเหตุการณ์ที่พายุนะพี่น้องบัวลอยนะโหมกระหน่ำแต่ว่าน้ำท่วมมากนะพี่น้องน้ำท่วมเนี่ยหลายจังหวัดเลยเนาะเป็นหลายแขวงเลยว่าแต่เนาะโดยเฉพาะภาคเหนือนะพี่น้องจนมาถึงไอ้เวียงจันทร์นะครับพี่น้องที่น้ำท่วมแต่คนไทยนะพี่น้องไม่เคยทิ้งลาวจริงๆนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ถือว่าส่วนมากก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจคนลาวนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องสปปลาวทุกคนนะครับจากประเทศไทยค่ะนะเป็นกำลังใจให้พี่น้องลาวสปปลาวปลอดภัยเด้อครับคือทุกคอมเมนต์ทำให้บ่าวยอดเองเนี่ยพี่น้องเนาะอิ่มใจนะพี่น้องเนาะอิ่มใจแล้วก็ถือว่ามีกำลังใจที่ไทยกับลาวนะก็ถือว่าต่อให้มีวิกฤตนะครับพี่น้องลำบากแค่ไหนก็ยังสนับสนุนนะพี่น้องส่งกำลังใจให้กันเต็มที่นะช่วงนี้อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้มีข่าวมาว่ามีเงินช่วยเหลือสปปลาวเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนก็มีทางฝั่งไทยเนี่ยมอบเงินไปแล้วหนึ่งร้อยล้านกีบเนาะก็ช่วยเหลือแต่ตอนนั้นคือน้ำไม่ได้ท่วมเยอะเนาะแต่ตอนนี้คือไทยก็ท่วมเนาะพี่น้องเนาะลาวก็ท่วมนะเขมรก็ท่วมแต่เขมรนี่ตัดออกไปเลยไม่มีการส่งกำลังใจมีแต่การสมน้ำหน้าอย่างเดียวนะครับแต่ทางสปปลาวเนี่ยคือคนไทยเนี่ยพี่น้องให้กำลังใจเต็มที่นะซึ่งบยอดเองก็ได้ได้อ่านคอมเมนต์นะในในแต่ละคลิปแต่ละคลิปที่พี่น้องคนลาวได้ลงไปนะครับพี่น้องก็ได้เห็นถึงความห่วงใยจากพี่น้องชาวไทยนะพี่น้องอย่างน้ำท่วมแบบนี้นะครับพี่น้องก็มีผลเสียหายแหละเนาะถือว่าแต่แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะพี่น้องหนึ่งก็ด้วยการเขื่อนแตกด้วยนะครับพี่น้องเนาะเขื่อนแตกด้วยแล้วก็มีฝนตกนะพี่น้องจากพายุด้วยก็ถือหลายๆรวมๆกันเนาะแต่สิ่งที่บยศมาพูดในวันนี้คือเป็นการส่งกำลังใจนะพี่น้องจากพี่น้องคนไทยที่ไม่เคยด้อยค่าไม่เคยรังเกียจคนสปปลาวเลยนะพี่น้องถึงแม้ว่าตอนนี้ไทยก็ท่วมเหมือนกันแต่ ไม่มีการเยาะเย้ยนะครับพี่น้องนะไม่มีการเยาะเย้ยที่เขมรบอกว่าคนไทยเนี่ยชอบดูถูกถากถางเนาะถ้าคนไม่ทำผิดเนาะถ้าคนบริสุทธิ์เนาะเหมือนคนลาวเนี่ยคนไทยเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเนาะเต็มที่พร้อมที่จะส่งกำลังใจเต็มที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขมรล้วนแต่เป็นสิ่งที่เขมรทำร้ายจิตใจของคนไทยก่อนมาวันนี้คนไทยไม่ช่วยแล้วก็โวยวายเนาะขอความช่วยเหลือจากคนไทยโวยวายถ้าคนไทยไม่ช่วยเนาะคนไทยไม่บริจาคแต่สปป.ลาวไม่เคยโวยวายนะไทยไม่ช่วยก็ไม่ได้โวยวายเนาะเพราะว่าถ้าไทยไม่เดือดร้อนเนาะถ้าไทยไม่มีสงครามถ้าไทยไม่น้ำท่วมเหมือนกันไทยช่วยเหลือช่วยเงินตลอดเนาะยื่นมือบางทีมีกู้ภัยเข้ามาช่วยด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เห็นอกเห็นใจนะไม่ใช่เขมรที่จะเอาความคิดของตัวเองนะท่านผู้ชมแล้วมาบอกว่านี่นะบ้านฉันนะนี่ของฉันเนี่ยคุณต้องช่วยนะไม่ใช่นะคือคนลาวนี่คือเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับถ้าคนไทยเขาเดือดร้อนเขาก็ไม่พร้อมที่จะช่วยตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับเนาะบอยศเข้าใจทุกคนเข้าใจต่างจากเขมรที่ยังไงคุณก็ต้องมาช่วยฉันนะคุณต้องมาดูแลนะคุณต้องมาดูด้วยคนลาวไม่มีนะครับคนลาวไม่มีแบบนั้นนะไม่เห็นแก่ตัวเหมือนคนเขมรนะอย่างบัวลอยเนี่ยเนาะก็เป็นพายุที่บอกชื่อก็คือหอมหวานเนาะแต่ฤทธิ์ร้ายแรงนะครับพี่น้องถือว่าเป็นพายุที่เข้ามาในแบบว่าหลายประเทศนะเวียดนามนะพี่น้องเนาะเขมรลาวเนี่ยก็ถือว่าเจอผลกระทบนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือเป็นการส่งกำลังใจนะพี่น้องบอยศมาพูดในการส่งกำลังใจจากพี่น้องฝั่งไทยนะพี่น้องที่ไม่เคยดูหมิ่นดูแคลนคนลาวนะพี่น้องแถมยังช่วยเหลือคนลาวมาตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้บ่าวยอดก็พร้อมที่จะรับนะพี่น้องพร้อมที่จะดูเนาะว่าคนไทยเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคนลาวเนาะเพราะจริงๆวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าคนไทยเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มที่เนาะพร้อมที่จะส่งกำลังใจเต็มที่เนาะซึ่งต่างจากคนเขมรนะที่คนไทยเขาเขาไม่เขาไม่ดูแลแล้วเขาไม่สนใจแล้วตอนนี้คือเขมรกับไทยเนี่ยไม่ถูกกันเนาะก็เราก็เข้าใจแหละแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือคนไทยนะครับให้ความสำคัญกับคนสปป.ลาวนี่ถือว่าเยอะมากเนาะให้ความสำคัญจริงๆนะพี่น้องที่มันตีมูลค่าไม่ได้นะท่านผู้ชมเนาะ แน่นอนว่าคนไทยเองนะไม่ได้ช่วยเหลือทางด้านเงินในปัจจุบันเนาะแต่แต่อนาคตอาจจะไม่แน่นะพี่น้องนะแต่ในปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ได้มีเงินช่วยเหลือนะแต่กำลังใจคือทุกคอมเมนต์นะพี่น้องไม่มีการซ้ำเติมนะครับไม่มีการด้อยค่านะแล้วเขมรบอกว่าคนไทยนะชอบดูถูกคนคนไทยเขาไม่ได้ชอบดูถูกเนาะถ้าเขาไม่โดนกระทำก่อนนะถ้าเขาเป็นคนโดนกระทำแล้วอ่ะตัวนั้นนะคือคือสิ่งที่น่าคิดนะพี่น้องว่าเออเขาก็ต้องเขาก็ต้องตอบโต้นะครับเขาก็ต้องดูด้วยว่าเออในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมนะเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นในวันนี้นะพี่น้องสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันล้วนแต่เป็นความจริงนะครับพี่น้องล้วนแต่เป็นความจริงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับพี่น้องแล้วบ่าวยอดเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่สปปลาวเนาะมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยก็ได้เห็นคุณงามความดีนะพี่น้องของคนไทยที่สั่งสอนเรามานะพี่น้องที่ให้การช่วยเหลือนะพี่น้องที่ให้การเยียวยาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันก็ล้วนแต่เป็นโชคชะตานะครับพี่น้องล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราเห็นนะสิ่งที่เราได้รับก็สมควรแล้วครับนะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้องสำหรับบอยอดเองนะก็เป็นคนหนึ่งที่รักประเทศไทยนะครับพี่น้องผูกพันกับประเทศไทยเนาะทำมาหากินในประเทศไทยก็ส่งกำลังใจนะครับพี่น้องไปให้ทางพี่น้องทางสปปลาวนะครับพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนอยู่แล้วก็คนไทยด้วยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องสปปลาวนะครับพี่น้องถือว่าคลิปนี้บอยอดขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องบอยอดเองก็อาจจะอวยพรไม่เก่งนะพี่น้องพูดก็ไม่เก่งแต่ก็อยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับพี่น้องสวัสดี